สวัสดีครับที่สยามเซ็นเตอร์ครับเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผมสวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
ครับผมครับอ่ะ
ครับ
เปิด POP MART วันนี้ครับ
ก็เปิด POP MART วันนี้ใช่ครับความรู้สึกก็ตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่วันนี้ได้มาร่วมเดินนะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง
ครับ
POP MART นะครับผมไทยแลนด์ที่ให้โอกาสคิมได้มาเดินวันนี้ครับ
เรามีตัวไหนที่แบบชื่นชอบหรือสะสมอะไรอย่างนี้ไหมครับ
จริงๆแล้วตัวคิมเองเนี่ยชื่นชอบตัวลาบูบูครับผมกับจะมีตัว Twinkie Twinkle ที่เป็นตัวสีเหลืองๆครับที่คิมจะชอบมากๆเป็นพิเศษครับใช่
เราสาย art toy เหมือนกันเลยคิม
จริงเหรอครับผมผม
อ้าวมันจะพี่หาเลยเราสายนี้เหมือนกันเหรอสาย
อ๋อผมสายนี้ผมสาย
art toy เหมือนกันเลย
art toy เหมือนกันแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้ครับใช
อ่า
่
ปกติมีตัวคอลเลคชันไหนที่เก็บสะสมเป็นพิเศษไว้สำหรับคิม
จริงๆถ้าลาบูบูผมมีทุกเวอร์ครับ
โอ้จริงเหรอว้าว
ลาบูบูผมมีทุกเวอร์ครับผมไม่
อ่ะพี่ขอไปบ้านได้ไหม
<laughs> นี่นี่ผมมีนี่อันนี้
คือเรา
secret นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีครับอันนี้ผมยืมเข้ามา
แล้วจากวันนี้
เออ
ใช่
ได้เดินดูแล้วมีจะแบบช็อปไปเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้เพิ่มไหม
จริงๆถ้าชอบสุดเลยวันนี้น่าจะเป็นน้องมอลลี่ครับผมพระเอกของงานเลยครับใช่น้องมอลลี่เอ่อ
เออ
Mango Sticky Rice ครับเพราะว่าน่ารักมากๆแล้วก็ได้ข่าวว่าที่นี่ที่ไทยเป็นที่แรกด้วยใช่ไหมครับแล้วก็คิดว่าโอ้โหน่าสะสมมากๆเลยครับอันนี้น่าสนใจครับ
ให้ให้ฝากเนาะแฟนคลับแบบเชิญชวนมาช็อปมาดูแบบ POP MART ที่นี่ได้สยามเซ็นเตอร์ครับ
ครับผมก็ก็นะครับผมฝากนะครับผมเอ่อ store ใหม่นะครับผมทาง POP MART นะครับผมก็สามารถมาเยี่ยมชมได้แล้วนะครับมีน้องๆ character มากมายน่ารักเลยครับ Crybaby ลาบูบูมีทุกอย่างทุกตัวแน่นอนครับผมฝากด้วยนะคร
เอัออ่ะ
บ
อาตีสุดฮอตของช่วงนี้เลยสำหรับคิม
อะไรนะครับ
หนุ่มตีสุดฮอตของช่วงนี้เลยเราน่ะเออ
หนุ่มตีสุดฮอตครับผมปล่อยเพลงแล้วครับวันที่ยี่สิบสามนี้ครับ
เออ
เป็นไงบ้างกับกระแสของคิมที่แบบว่าอุ้ยมามาตลอดแบบว่าไม่ว่าทำอะไรเป็นมีมไปหมดเลยในโซเชียล
จริงๆแล้วผมว่าน่าจะได้รับแรงบันดาลเอ่อแรงบันดาลใจมาจาก Bad Shorty ครับเพราะว่ารู้สึกว่าพอหลังๆมาหลังจากเต้น
อืม
Bad Shorty เนี่ยผมรู้สึกว่ามันปลดล็อกอะไรสักอย่างในตัวคิมอะมันรู้สึกว่าพอเต้นแรงขึ้นอะไรเงี้ยมันเหมือนกับงานมันก็มาตามถ้าเราเต้นแรงผมก็เลยคิดว่าถ้าเราใส่สุดทุกงานงานน่าจะมาหาเราทุกงานมั้งครับใช่ผมก็มองไปอย่างนั้นครับ
อ๋อ เออ ก็เลยไปได้ทุกทุกเวเลย
เออไปได้ทุก way ครับใช่ครับผม
มามาสุด ล่าสุดองุ่นใส่มัทคัสคือยังไงฮะ
อันไหนนะครับ
องุ่นใส่มัทคัสคือยังไงองุ่น
องุ่นชัยมันคัดก็ตอนนั้นได้งานครับผมกลายเป็นพรีเซนเตอร์ครับผมของไอศครีมวอลครับใช่แล้วเขาให้ใส่ชุดองุ่นเขียว
เออ เออ
ผมก็ ในใจตอนแรกผมก็ใส่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับผมแต่ว่าไม่น่าก็ไม่น่าเชื่อว่าใส่ทุกคนจะชอบขนาดนี้จริงๆแล้ว
เออ เออ
เป็นไวรัล
ถ้าบอกว่า PROXIE ถามว่ามองกันเองแบบตลกไหมรู้สึกว่าเฉยๆนะเพราะว่าเห็นว่าทุกวันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วรู้สึกว่า
เออ เออ
ถ้าใส่อะไรเนี้ยไม่แปลกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอออกไปข้างนอกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนดูชอบอ่ะแล้วก็เหมือนกับหลายคนอาจจะไม่คิดมั้งครับว่าเราจะมาใช้ความหล่อในด้านนี้ครับ
เออ เออ เออ
ใช่ฮะ
แต่ชุดก็ไม่เคยมีปัญหาสำหรับการเต้นของ
แต่
PROXIE เนาะใส่ชุดอะไรก็เต้น
เออ ก็เต้นได้
ก็เต้นได้หมด
ก็สุดได้ครับจริงๆแล้วถ้าวันนั้นไม่ติดว่าเขาให้ถอดชุดก่อนถึงว่าเราจะได้เห็นโชว์ชุดองุ่นครับ <laughs> ใช่ครับ
อ่า
จาก Bad Shawty ที่เราเต้นแบบสุดแล้วเนี่ยซิงเกิลถัดไปเนี่ยเราจะยังไง
จริงๆแล้วซิงเกิล Bad Shawty เต้นสุดใช่ไหมครับผมบอก
อืม
เฮ้ย spoil อันนี้ spoil ป่ะนะแต่บอกว่ามีโยกด้วยกันนะมีโยกสุดเหมือนกันนะครับอ่าใช่ครับ
ซิงเกิลใหม่ที่จะปล่อยเนี่ยแค่แค่เบาบอกเบสชอตี้เหรอหรือยังหนักกว่าอีกหรือว่าคนละ
ที่จะปล่อย
ผมผมใช้คำว่าเนื่องจากเราเปิดมาครับเราอยากทำเพลงหลากหลายสไตล์หลากหลายกลุ่มใช่ไหมครับผมเอ่อใช้คำว่าคนละแนวดีกว่า
แนว อืม อืม อืม
ใช่ครับผมแล้วก็อยากให้เราติดตามเป็นแนวใหม่ แนวใหม่แบบสับ <laughs> ที่หลายคนไม่เคยฟังมาก่อนแน่นอนจะเคยฟังได้ไงก็ยังไม่ปล่อยอ่ะเนาะ
เออแต่หมายว่า PROXIE กล้าลองแนวใหม่ๆตลอดเวลาสำหรับ PROXIE ทำไมมันต้องทำงานอะไรที่มันท้าทายกับอะไรที่ใหม่ๆสำหรับ PROXIE
เพราะว่าพวกเรารู้สึกว่าเราเองก็อยาก explore ครับผมเราอยาก explore แนวหลากหลายครับแล้วเราก็ไม่อยากอยู่กับที่เราอยากสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆเราอยู่ตลอดครับใช
อืม่อืม
แต่ว่าไหนๆอะตอนที่บอกปล่อยว่าจะ spoil ว่าจะมีซิงเกิลใหม่อะขึ้นเทรนด์ขนาดนั้นแล้วอะต้อง
ครับ
spoil ต่ออีกหน่อยไหมให้มันสมกับที่เขาเล่นเทรนด์หนักขนาด
โหจริงๆแล้วทุกคนน่าจะเห็น spoil หลายๆอย่างมาแล้วบ้างครับไม่ว่าจะเป็นแบบอากาศเอยมีหกอากาศฤดู
อืม อืม อ่า อ่า
หรือมีเครื่องดนตรี
อ่า
อ่าผมว่าหลายคนอาจจะแบบแฟนๆเรียกร้องป๋องแปงแบนมากๆครับผมก็ไม่ชัวร์ว่าจะใช่ไหมนะครับผมก็ลองลองรอติดตามครับผมเพราะว่าใกล้มากๆแล้วเราลองว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ทุกคนน่าจะชอบแน่นอนครับ
อ่า อ่า วันนี้จะ spoil อะไรดีมารู้ดูก็แล้วเครื่องดนตรีก็แล้ว
แล้วอย่างของทีมอะ
เพิ่มมีเพิ่มอะไรไหม spoil เพิ่ม
อ่าวันนี้จะมีอะไรอีกอ่ะวันนี้วันนี้มีมีคำใบ้อะไรอีก
เป็น spoil ในแบบของคิม PROXIE หน่อยสิ
ในแบบทีมหน่อย
ถ้า spoil
ซิงเกิลนี้
จริงๆโอ้โหคน spoil ไม่มาด้วยสิวันนี้
เออเรารับเรา
ใครวะ วิก
ทุกที
ทำหน้าที่แทนหน่อย
เตอร์เหรอ
รับ job ทำหน้าที่แทนนะครับเอ
อ่า
เราเป็นตัว่แทน
อ ผมจะให้ว่า มัน อย่าไปเลยดีกว่าครับ
อ่า
อย่าไปเลยดีกว่า
เลยดีกว่า หัวละ
ไปเลยดีกว่าคือ
นะอย่าไปเลย
อย่าไปเลยดีกว่าครับ
อ่า
อันนี้เป็นท่อนหนึ่งในเพลงหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับผมอาจจะพูดอะไรขึ้นมาก็ได้ครับผมใช่ตุ๊กตาวันนี้น่ารักมากนะครับใช่
เออ อย่าไปเลยดีกว่า
ชื่อเพลงซิงเกิลใหม่เหรอ
ที่ที่ที่ไหนดีที่ไม่ต้องไป
อะไร
ชื่อเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่
ชื่อเพลงใหม่เหรอครับผมชื่อเพลงใหม่ใครไม่ประกาศนะฮะ
ที่เราพูด
<laughs> อะไรนะครับ
ที่จะปล่อยมาคือเป็นจะเป็น
ไม่ไม่ใช่ชื่อ
ที่ spoil มาคือไม่ไม่ลองเชื่อมต่อดูครับ
ให้ให้ไปต่อไปเชื่อมต่อดูเป็นคำใบ้
ใช่ฮะ ผมเพราะว่าผมผมเป็นสายเชื่อมต่ออยู่แล้ว
เราอยากจะเป็นคนแรกที่บอกชื่อเพลงไหม
อ่า
โอ้โหผมจะปาดหน้า official นะ official ผมจ้องแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เย็นๆนะ <laughs> ครับผม
อ่ะแล้วนอกจากซิงเกิลค่ะเดี๋ยวเราจะมีอะไรให้แฟนๆติดตามกันบ้างคะ PROXIE
ก็แน่นอนครับผมอย่างสิ้นเดือนนี้ครับผมเราก็ได้มีการเอ่อไป Hello Boys ครับผมเป็น Asia Tour นะครับก็
อืม
เราจะไปบุกกันที่อินโดครับผมตามด้วยเวียดนามนะครับก็สำหรับใครสนใจก็ยังสามารถหาบัตรจับจองได้อยู่ครับ
อ่า อืม อืมวันนี้ไปกี่ประเทศสองประเทศ
สองประเทศครับผมต่อกันครับใช่
สองเมือง
แล้วแฟนๆชาวไทยล่ะ
สอง
สองเมือง
คะ
แฟนๆชาวไทยแน่นอนยังไม่ทิ้งแน่นอนครับผมเราไม่ทิ้งแฟนๆชาวไทยแน่นอน
อ่า อ่า
ก็นี่ครับหลังจากปล่อยเพลงมาแล้วก็มีเอ่อประกาศเอ่อ busking ไปแล้วครับผมใช่ก็ทุกคนก็สามารถติดตามรายละเอียดอัปเดตรายได้ผ่านทางเอ่อ
อ่า
PROXIE Official ได้เลยครับตารางงานครับ
อ่าเป็นขวัญใจโนหนึ่งของพี่เกลเนาะยังไง
โอเค
ใช่ครับผมล่าสุดล่าสุดมีมีมีโนหนึ่งคนใหม่แล้วครับนี่ผมเห็นแล้ว
บ้างเอ่ยคิม
อ่า
น้องไทยฮะน้องไทย
คิมเหรอรับ
ใช่ น้องเออพี่คิมอาจจะโดนพักอยู่ข้างๆกันตอนนี้ฝุ่นเกาะแล้วฮะล้อเล่นครับผมแต่ว่า
ความ
เดี๋ยวว่าถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวว่าชวนน้องไทยเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวพาไปเล่นกับเกลด้วยครับใช่
อ๋อ เออเล่นกับน้องเป็นยังไงความน่ารักของน้องครับแล้วตก
ผมจะบอกว่าเป็นเด็กสี่ขวบที่พลังเยอะมากๆสามขวบเองใช่ไหมครับ
เออ สามขวบกว่า
สามขวบที่พลังเยอะมากๆซึ่งตอนนั้นน้องผมไปเล่นเป็นเหมือนบ้านบอลลูนเลยใช่ไหมครับแรกๆก็แบบวิ่งกันในบ้านแล้วเป็นบ้านแบบเป็นบ้านเตี้ยๆอะพี่แต่ผมไปเล่นกับน้องคือแบบผมแบบเป็นเด็กโข่งไปเลยครับวันนั้น
เออเราโดนน้องตกยังไงบ้างเอ่ยโดนน้องตกยังไงบ้าง
ใช่แต่ว่า enjoy มาก อะไรนะครับ โหเพราะว่าน้องคือฉลาดมากๆเลยผมรู้สึกได้ถึงความแบบเอ็นดูมากๆเลยของน้องครับแล้วก็แบบเราเล่นหลายๆอย่างมากเลยน้องก็จะมีมุมเล็กๆบางทีแบบเอาไข่ข้างนอกมาแล้วเก็บเดี๋ยวเราอยู่ในนี้กันนะเราไม่ออกไปไหนกันนะ
เออ
ให้หิวกินอะไรอะเกลถ้ากินไข่ในนี้แหละพี่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แบบน่ารักมากครับ
เออ มาก
มีไปออกกำลังกายด้วยกันด้วย
ออกกำลังกายด้วยกันไหมไม่รู้ว่าผมไปออกกำลังกายคนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าเกลจะไม่ให้ไปอุ้มใช่ไหมผมก็อุ้มไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยไม่รู้หนักกว่าเดิมหรือเปล่าครับใช่
เออ เออ
<laughs> รู้แต่เกลแข็งแรงมากนะครับไม่ไม่รู้ถ้าเห็นในคลิปเนี่ยจะเห็นแบบเกลยกดัมเบลขึ้นมาสองอันนะนี่ในคลิปใช่ในคลิปเห็นทีไรจริงยกได้สองอันพร้อมกันด้วย
เราได้
super kid ปะเนี่ยฮะ ใช่
มีให้ของขวัญอะไรตุ๊กตาให้น้องไหม
อะไรนะครับ แล้วให้ลูกตาน้องหรือเปล่าผมว่าวันนี้แหละครับผมมีหลายตัวเลยฮะน่าสนใจมากๆว่าจะเดี๋ยวไปฝากเกลสักตัวก็ได้ครับ ใช่
โอเคเนาะโอเค
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินเสิร์ตถ่ายรูปนะ
ได้ครับ
เอาคิมห้องพี่ก่อนเลยนะลูก